ไป ใครมันจะเข้ามาที่บ้านผมกันได้ หรือใครจะมาเจอมานั่งอะไรกับผมกันได้ถ้าไม่มีความสนิทรู้จักชิดเชื้อกันมานั้นเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วว่า ส่วนใหญ่ก็จะเจอนะครับในแวดวงที่ไม่มีโอกาสจะมานั่งที่จะพูดคุยกันได้ แต่ประเด็นอย่างนี้นะครับมันก็ไปเมคใส่ นะครับแล้วก็ใช้ นะครับแล้วก็ใช้ชื่อปลอมเข้าไปผมก็บอกกับทางทหารเหมือนกันว่าความสามารถเทคโนโลยีมากมายเนี่ย ก็ตรวจเช็คเลยครับว่าต้นตอเป็นใครผมจะได้แจ้งความเงินให้ถูก ไอ้วิธีการสกปรกแบบนี้เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะล่อกันนะครับให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจ เพราะว่าก็ไม่ได้รู้กันถ้ามาถองผมไม่ได้ทำผมก็ถองกลับ นะครับแต่ว่าผมก็บอกว่ากรณีนี้เนี่ยนะครับเป็นกลยุทธ์ที่ต้องการที่จะสร้างความเข้าใจ ผิดให้เกิดขึ้นแก่กัน และต้องมีเหตุตะลุมบอลกันถึงเวลานะครับก็คือหมายความว่าก็เสี่ยมกันและถ้ามีความเชื่อกันก็ต้องทะเลาะกัน เพราะฉะนั้นนี่ครับจะมีขบวนการไอ้พวกจำนวนหนึ่งเนี่ย ก็มีความคาดหวังว่าจะต้องเสี่ยมจะต้องให้เกิดเหตุอะไรกันให้ได้หรือต้องการให้อำนาจอีกฝ่ายหนึ่งมากระทำการกันอีกฝ่ายหนึ่ง ไอ้บรรยากาศแบบนี้นะครับ เราเองก็เห็นมีความชัดเจนกันมากยิ่งขึ้น ผมก็แจ้งชัดเจน ว่าผมเองเนี่ยนะครับในฐานะประธานนปช.มีเพื่อนพ้องน้องพี่เนี่ยนะครับไม่ต้องบอกว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราเป็นคนที่มีเกียรติ ปากกับใจตรงกัน ใช่ก็บอกว่าใช่ ไม่ใช่ก็บอกว่าไม่ใช่ เห็นด้วยก็เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ไม่เห็นด้วย นะครับเฉยก็บอกว่าอยู่เฉย ไม่เฉยก็บอกว่าอยู่ไม่เฉยนะครับไม่มีความสลับซับซ้อน นะครับไม่ใช่เป็นคนลิ้นสองแฉก เล่นบทสองหน้า ผมปากกระใจตรงกันแล้วก็เป็นบุคลิกของผมติดตัวกันมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้วิธีการใดๆก็ตามที่ผมอยากจะเรียนไปยังคนที่กำลังคิดจะทำนั้น คุณต้องรู้ก่อนว่า กระบวนการนี้นั้นเขาเป็นกระบวนการที่มีเกียรติ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราบอกว่า ทางผู้ยึดอำนาจคุณก็อยู่ไปตามรถแมพของคุณไป นะครับ และผมเองก็จะใช้นะครับในเวทีร่วมแสดงความคิดเห็นกับคณะ ในท่ามกลางบรรยากาศที่สร้างสรรค์ เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้พูดเรื่อง ที่กระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับคณะกรรมการเตรียมการปฏิรูป นะครับที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นคนดำเนินการนั้น พลเอกประยุทธ์ก็ออกมาพูดว่าผมก็เข้าไปร่วม ให้ความคิดเห็น ผมไม่ปฏิเสธหรอกครับ ว่าวงที่ไม่เป็นทางการ ที่เชิญไปให้แสดงความเห็นนั้น นะครับไม่ว่าผมณัฐวุฒิ พี่วีรการหมอเหวงอาจารย์ธิดา เราก็ไปที่กระทรวงกลาโหม นะครับและก็นะครับเป็นโต๊ะกลม มีการบันทึก ว่าต้องการให้ประเทศไทยปฏิรูปเรื่องอะไรบ้าง และเราก็บอกว่าเราต้องพูดตรงๆกันทุกเรื่องนะ เพื่อจะได้รู้ข้อเท็จจริงกันเขาก็มีการบันทึกและก็สรุปความท้าย ให้ผมเนี่ยนะครับ เป็นผู้บันทึก5 นาทีนะครับสรุปประเด็นความเห็นของบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ไปร่วมแสดงความคิดเห็น เวลาประมาณร่วม2 ชั่วโมงเศษนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ประกาศชัดเจนว่าการไม่ไปเข้าร่วมในสปช.แต่ถ้าจะต้องการระดมความคิดเห็น เราไม่ขัดข้อง และก็จะนั่งจัดรายการแสดงความคิดเห็น นะครับในลักษณะที่มีความสร้างสรรค์ระหว่างกัน นะครับในเบื้องต้นชุดเตรียมการเราก็อธิบายว่าปัญหาทั้งหมดคืออะไร ซึ่งเดี๋ยวจะพูดในตอนเนี่ยนะครับที่เปิดพิมพ์เขียวสปช.เรื่องการปฏิรูปการเมือง ว่าขั้นตอนต่างๆนั้น มันจะใช้เวลานะครับความจริง6 เดือนเวลายังเหลือเฟือเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไร ที่ต้องไปคิดไปอ่านประเทศไทยเนี่ยนะครับมีคนคิดคนอ่านกันครบอยู่ที่การตัดสินใจว่าเราจะเอากันหรือไม่กันอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ที่อธิบายความอย่างนี้เพื่ออะไรครับว่า ความตายที่เกิดขึ้น กับพันเอกดร.อภิวันนั้น กำลังถูกบิดเบือนหยิบยกกลายมาเป็นเครื่องมือ เหยียบย่ำคนที่ตาย ซึ่งก็ไม่ได้เป็นผลดีกับบรรยากาศของประเทศไทยอะไรกันเลย นะครับและทำให้ความเป็นมนุษย์มันขาดหายกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าต้องการจะทะเลาะอะไรกันด้วยมาทะเลาะกับคนที่เป็น เพราะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะโต้แย้ง นะครับและก็ มันไม่เป็นการที่ให้เห็นว่าการเกิดมาเป็นคนไทยทั้งทีทั้งชาตินี้เนี่ยนะครับ มันควรจะใช้วิธีการที่เป็นมนุษย์มากกว่านี้เพราะฉะนั้นไม่ว่าคนที่ไปยื่นขัดขวางอะไรก็แล้วแต่ นะครับให้เข้าใจด้วยว่าคุณกำลังสร้างความยากลำบากใจ นะครับเพราะว่า คือทั้งหมดทั้งปวงนั้น ผมเชื่อว่าณวันนี้เนี่ยนะครับ ครอบครัวนั้นไม่ต้องการที่จะมีปัญหากับใคร แต่ว่าไปยื่นเพื่อให้เกิดประเด็น นะครับทั้งที่ไม่ควร และถ้าทางญาติเนี่ยนะครับเกิดความอีหลักอีเหลือกลัวอีกฝ่ายหนึ่งจะมีความอึดอัดใจ ก็กลายไปเข้าทางสนิทเลย แปลความกันว่าทั้งขึ้นทั้งล่องมันก็จะชี้ตราหน้าเลยว่า ผมนี่อธิบายนะครับทั้งในสภานอกสภาแม้กระทั่งในโทรทัศน์ แม้กระทั่งในคณะกรรมการนะครับที่เตรียมการปฏิรูป ว่าต่อไปนี้เป็นไปได้ไหม ว่าคนไทย64 ล้านคน ไม่ว่าคุณจะเป็นใครตำแหน่งใดๆก็ตาม จะต้องไม่นำเอาสถาบันพระมหากษัตริย์ มาเป็นเครื่องมือเพื่อประโยชน์ทางการเมืองของตัวเอง และเอามาเป็นเครื่องมือเพื่อทำลายฝ่าย ตรงกันข้าม นะครับให้แต่ละฝ่าย นะครับ เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้เหนือหัวเช่นเดียวประสบนิกรคนไทยทั้งชาติ ให้ยุตินะครับนำเรื่องสถาบัน มาสร้างประโยชน์ของตัวเองและไว้ทำลายฝ่ายตรงกันข้าม ผมได้แสดงความคิดเห็นเหล่านี้มายาวนานแม้กระทั่งบัดนี้ เวลานี้ที่มันต้องพูดเรื่องนี้เพราะว่ามีการหยิบยกเรื่องนี้และก็มาเหยียบย่ำกระทำการ ทั้งที่ไม่ควรจะกระทำ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็เอากันเป็นว่า นะครับเราก็ต้องใช้ความอดทนกันนะครับแต่ว่าผมเองก็แสดงความรู้สึกพี่น้องก็ไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับหรือจะไปโกรธอะไรเขานะครับอโหสิกรรมให้อภัยกับเขาเถอะ นะครับเราก็จะได้ว่าในส่วนของเราต่อไป นะครับ ขอแจ้งให้ทราบอีกครั้งว่าพรุ่งนี้นะครับบ่าย 3:20 นะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิ นะครับจุดนัดหมายเนี่ยให้ณัฐวุฒิกำลังไปประสานงานกันอยู่ นะครับพรุ่งนี้เช้าก่อนที่จะไปนั้นผมก็จะแจ้งจุดนัดหมายที่ชัดเจนนะครับว่าเราเจอในส่วนไหนนะครับก็ใช้เวลาช่วงรอนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นเราก็ส่งพันเอกดร.อภิวรรณ นะครับก็คงจะขึ้นรถไปที่วัดบางไผ่หลังจากนั้นเนี่ยเป็นขบวนการของทางญาติและคนใกล้ชิดเราก็จะพบกันอีกครั้งวันอาทิตย์ในเวลาบ่ายโมงที่วัดบางไผ่นะครับก็เอากันเป็นว่าเรานัดหมายกันอย่างนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศความรู้สึกนะครับที่มีความชัดเจนนะครับพักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในช่วงที่สองกรณีเรื่องจำนำข้าวที่ทางปปช.ได้ยื่นถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับต่อสนช.แล้วนะครับพักกันสักครู่เดียวครับ พบกันในช่วงที่สองนะครับ เมื่อวานนี้คณะกรรมการปปช.ได้ มีมตินะครับแล้วก็ออกเป็นแถลงข่าวของสำนักงานปปช.ที่ผมอนุญาต นะครับอ่านข้อความนะครับตามที่เป็นมติ ตามที่คณะกรรมการปปช.ได้มีการประชุมเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม มีมติชี้มูลนางสาวยิ่งลักษณ์ ว่ามีพฤติการส่อว่าจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ มาตรา 178 และส่อว่าจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช 2535 มาตรา 11 วงเล็บ 1 กรณีไม่ระงับยับยั้งความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการโครงการจำนำข้าวของรัฐบาล อันเป็นมูลเหตุให้ถูกถอดถอนออกจากตำแหน่ง ได้ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา 270 ประกอบพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกัน และปราบปรามทุจริต 2542 และแก้ไขเพิ่มเติมนะครับฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2554 มาตรา 58 ให้ส่งรายงานและเอกสารที่มีอยู่พร้อมทั้งความเห็นไปยังประธานวุฒิสภา เพื่อดำเนินการตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา 270 ต่อไป 273 ต่อไปนั้น ในระหว่าง การจัดทำรายงานการไต่สวนข้อเท็จจริงเพื่อส่งไปยังประธานวุฒิสภา เพื่อให้การดำเนินการถอดถอนผู้ถูกกล่าวหาตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2550 นั้น คณะคสช.นะครับเข้าควบคุมอำนาจการปกครองประเทศเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 และได้มีการประกาศให้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2550 สิ้นสุดลง ยกเว้นหมวด 2 นะครับ ว่าด้วยพระมหากษัตริย์ ในวันนี้คณะกรรมการปปช.ได้ประชุมเพื่อพิจารณาว่า จะส่งรายงานการไต่สวนข้อเท็จจริงที่ดำเนินการแล้วเสร็จดังกล่าวไปยังสภานิติบัญญัติแห่งชาติเพื่อให้ดำเนินการถอดถอนผู้ถูกกล่าวหาหรือไม่ คณะกรรมการปปช.เนี่ยนะครับ ก็ พิจารณาแล้วเห็นว่า แม้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 จะสิ้นสุดลงแล้วก็ตาม แต่การที่คสช.ได้มีประกาศให้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามทุจริต 2542 มีผลบังคับใช้ต่อไป ทั้งต่อมาได้มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว 2557 มาตรา 6 ได้บัญญัติให้มีสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ ทำหน้าที่สภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาและรัฐสภา โดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้มีข้อ บังคับการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ 2557 กำหนดให้ มีอำนาจหน้าที่ถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ดังนั้น คณะกรรมการปปช.จึงมีมติด้วยเสียงข้างมากให้ส่งรายงานการไต่สวนข้อเท็จจริง เรื่องถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพร้อมเอกสารและความเห็นไปยังประธานสภานิติบัญญัติเพื่อพิจารณาตามอำนาจหน้าที่ต่อไป มีความเห็นมากมายนะครับเมื่อเช้านี้ท่านทั้งหลายคงจะได้ดูข่าวนะครับที่สี่สาวก็ได้จัดกันความเห็นของคุณวิชิตชื่นบาน แต่ว่าถอยไปในวันที่ 8 พฤษภาคมนะครับ 2557 นะครับก่อนที่จะได้คุยเข้าไปในมตินะครับให้ฟังความเห็น นะครับของคุณวิชามหาคุณชี้แจงว่า นางสาวยิ่งลักษณ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาล กำหนดนโยบายโครงการจำนำข้าวมาตั้งแต่ต้นและเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายแห่งชาตินโยบายข้าวแห่งชาติมีอำนาจในการกำหนดนโยบายและบริหารซึ่งปปช.เคยมีหนังสือแจ้งเตือนไปถึงนางสาวยิ่งลักษณ์2 ครั้งว่าโครงการดังกล่าวก่อให้เกิดปัญหาสร้างความเสียหายเกิดการทุจริตในทุกขั้นตอนของการรับจำนำ และก็บอกว่ามีผลสะสมการขาดทุนถึง 300,000 ล้านบาทนะครับ นายวิชายังสรุปว่าแม้ในชั้นนี้พยานหลักฐานยังไม่ปรากฏชัดเจนว่า นางสาวยิ่งลักษณ์มีส่วนรู้เห็นหรือมีส่วนร่วมในการทุจริตหรือสมยอมให้เกิดการทุจริต แต่การที่นางสาวยิ่งลักษณ์ไม่บริหารราชการแผ่นดินตามนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อสภา ว่าจะป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในภาครัฐอย่างจริงจังโดยยึดหลักความโปร่งใสและธรรมาภิบาลและไม่พิจารณายับยั้งโครงการตั้งแต่เริ่มรับทราบความเสียหายที่ร้ายแรงที่สุดของประเทศในการดำเนินการนะครับปปช.จึงมีมติ 70 นะครับว่า นางสาวยิ่งลักษณ์จ่อจงใจใช้อำนาจขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 178 และสอว่าใช้อำนาจหน้าที่ขัดรัฐธรรมนูญพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินมาตรา 11 วงเล็บ 1 อันเป็นเหตุ ให้ถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ออกจากตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 270 ซึ่งจะส่งเรื่องให้วุฒิสภาพิจารณาต่อไป ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในการประชุมนะครับและก็แถลงเป็นมติในวันที่ 8 พฤษภาคมนั้น ได้ระบุความผิดนะครับตามรัฐธรรมนูญ นะครับ ปี 2550 มาตรา 178 นะครับ และนะครับส่อจงใจใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินมาตรา 11 วงเล็บ 1 กรณีไม่ระงับยับยั้งความเสียหาย และก็ให้ดำเนินการนะครับถอดถอนออกจากตำแหน่ง ตามมาตรา 270 นะครับและก็ให้ส่งรายงานเอกสารความเห็นไปยังวุฒิ